อันนี้ไม่ได้รับมาโปรโมทใครๆทั้งสิ้นแต่ว่าแค่อยากพูดถึงนะครับก็คือ
อา
AFA Anime Festival Asia ที่สิงคโปร์
อืม อ๋อสิงคโปร์แค่ปากซอยใช่ป่ะถ้าเกิดใครมีเพื่อนๆ
2023
ก็ด้วยแล้วก็ที่เรานินทาตะกี้คุณโปจิพี่เบอร์เอิญของเราก็อยู่ตอนนี้อยู่สิงคโปร์นะขายเสื้ออยู่ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ก็มีเฮ้ยเขาลงเพจอย่างชัดเจนแล้วนะโทโมดาจิทีเชิ้ตก็ไปอะไรเงี้ยนะฮะก็คือ
อืม
งาน AFA นะผมขอเรียก AFA ละกันก็คือเป็นงานที่ งานสาย pop culture นะสำหรับคนชอบอนิเมะชอบศิลปินญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เขา pop culture ของแวดวงที่เกี่ยวข้อง นะ
อืม
งานนี้กลับมาจัดอย่างครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งแล้วหลังจากแบบเรียกว่าประสบ ภัยพิบัติจากโควิดมาก็ลำบากมาในช่วงหลายๆปีเนาะแล้วก็งานนี้เคยจัดที่ไทย2ครั้งมั้งใช่ไหมประมาณ2 ครั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับก็
อืมสองครั้ง อืม
เรียกว่าเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับใครหลายๆคนแล้วก็ สุดสัปดาห์นี้นะก็คือเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย24 25 26เนี่ยก็ กลับขึ้นมาจัดอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็เรียกว่า ผมเห็นอยู่นะ Facebook ของ AFA เองหรือแม้แต่ เจ้าของงาน AFA เนี่ยเขาก็โพสต์ด้วยความดีใจว่าแบบ ทุกคนกลับมาแล้วนะ
รวบ <chuckles>
ผู้ชมก็กลับมามากมายนะคนเดินเที่ยวงานก็เยอะแยะอะไรเงี้ยก็ซึ่งถือว่าก็ดีใจด้วยนะครับคือผมอาจจะอยู่ใน situation ที่เดินทางไปลำบากจากญี่ปุ่นแม่งแพงเว้ยแล้วก็อย่างที่เห็น
อืม
24 ขนาดวันนี้งานกูยังเยอะขนาดนี้เลยก็ลำบากนิดหน่อยนะก็ไม่เป็นไรนะก็เรียกว่าเราก็เชียร์ให้ทุกคนไปดูแล้วทีนี้ที่ผมพูดถึงตรงนี้คืออะไร
อืม ใช่ อืม
ใครที่ตามเพจเจปังเจแปนก็น่าจะเห็นแล้วครับว่า
อ๋อ
เรามีการลงเพจไปด้วยเพราะว่า
มีงานไป
คุณโอมทีมงานหลังบ้านเรานะครับก็บังเอิญได้ไม่ใช่บังเอิญหรอกก็คือเขาแพลนจะไปเที่ยวงานนี้อยู่แล้วเขาไปแทบทุกปีทุกปีไม่ใช่เขาว่าแทบแล้วก็ได้ทุกปีก็ว่าได้เนาะ
เขาไปทุกปีอยู่แล้ว อืม ไปทุกปีสิ
เขาไปมาแล้วทั้งทีแล้วเขาก็ถ่ายวิดีโอส่งมาให้เราดูเว้ยก็คือแบบว่าก่อนหน้าที่เราจะคุยหัวข้อหลักๆกันเนี่ยผมขอเอาวิดีโอที่คุณโอมส่งมาให้นะมาเปิดดูแล้วก็แบบ ทั้งดูไป commentary ไปซะหน่อยดีกว่าแล้วก็ถือว่าได้แชร์บรรยากาศงาน AFA ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ
เราเที่ยวแห้งๆ <chuckles>
แค่แห้งๆนะ
Sitting at Sitting Traveler
นะใช่คือ อันนี้ไม่ใช่เป็นการไลฟ์มาแต่เป็นถ่ายวิดีโอมาเพราะว่าภาพมันน่าจะดีกว่าการไลฟ์สดมาจากในงานอยู่แล้วเนาะ
ไม่ชัวร์ด้วยจากสิงคโปร์ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ดังนั้นก็เนี่ยฮะนี่คือสภาพ ใช้คำว่าสภาพก็น่าเกลียดนะนี่คือบรรยากาศของงานนะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเนี่ยคุณดูบูธต่างๆดิ Spy Family มาใหญ่มากนะแบบว่าโอ้โห
โหดโหดโหด
ที่พี่จินดูอาจจะดูช้ากว่าหน่อยนะอ๋อ Spy Family มาใน
โอมโอม โอมฮะอย่าเรียกโดมนะครับ <chuckles> เรียกโอม <chuckles> เจ้าโอม
บูธมังกะพลัสใหญ่มากนะมังงะพลัสนี่คือ
โอ้โหอยู่แล้วโอ้โหปีนี้เขาหาตังค์แล้วนี่เดี๋ยวนี้เราเปิดระบบ subscription ละ120มั้งจำไม่ผิด
ใช่นะโอ้ยก็ไม่เท่าไหร่นะก็ประมาณ Netflix อ่ะแต่คุณอ่านการ์ตูนแบบ
เดือนหนึ่ง ใช่ใช่ จำได้40 160จำได้ละโทษที160จำได้ว่า40
อ๋อ
บาทต่อสัปดาห์ถ้าเกิดเสียรายเดือน160
โอ้โห
ไทยนะ169 159แล้วเนี่ย
ก็เหมือนคุณซื้อซีคิดอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนซื้อนิตยสาร 40 บาทเลยเออแล้วมีปกย้อนมี
เหมือนซื้อซีคิดเลยอ่ะ
back issue อยากอ่านนิเซโคอยากอ่านเคลมออยากอ่านบาคุมัง
โอ้มันได้เยอะกว่าซื้อซีคิดอีกนะถือว่า
อืม
เออเหมือนเรามาโฆษณาให้
เพราะอันนั้นมันเป็น back issue ไง
เขาเลย นะ
เออ
นะแล้วโอ้บูธนี้บูธไอ้มังงะพลัสนี่มาสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยนะที่ญี่ปุ่นเขาเวลาจัดบูธของแบบมังงะพลัส เรียกว่าอะไรนะ ชูเอชะ
ผมพูดทุก <laughs> ผมพูดทุกเรื่องผมไม่พูดวันพีซ
ของญี่ปุ่นเองอะ
<laughs> พูดวันพีซโอ้ พูดแต่เรื่องเก่า
เฮ้ย เราคุย live action ไปเยอะแล้วเนี่ยนี่บูธโฮโลไลฟ์นะครับเออใช่ถ้าพี่จินดูผ่าน
อ๋อ
YouTube คลิปมันจะช้ากว่านั่นหน่อยตอนนี้มาที่โฮโลไลฟ์แล้วนะครับแล้วก็มี
อือ อืม
Powerverse มีอะไรเงี้ยนะ
อืม
เอออันนี้ที่คุณโอมถ่ายมาวันนี้มันยังวันศุกร์อะเนาะแล้วก็คุณโอมเหมือนจะ
ใช่วันศุกร์วันนี้เลยเออตรงเลย
ได้เข้างานเร็วด้วยก็อาจจะเข้าใน
อืม
จังหวะที่แบบว่าคนยังไม่ล้นมากเนาะ เนี่ยอาฟากับโฮโลไลฟ์มีดนะ
ปีที่แล้วอืมปีที่แล้วมีก็เป็นคล้ายๆหลังจากที่ยึดงานแบบไม่ตั้งใจ
นะก็
เออ
เออ ถือว่าดีนะดีดี
อ่าอันนี้แบงดีมเอ้ยเกิร์ลใช่ป่ะอันนี้เกิร์ลแบงดีมน่าจะแบงดีม
ไม่แน่ใจเมื่อกี้ที่พี่จินผ่านตาไปผมไม่ชัวร์นะแต่ว่าอันนี้
น่าจะแบงดีม
ในที่ผมดูนี่คือผ่านตรงโฮโลไลฟ์มาแล้วแล้วก็
อัน
เป็นโซนนักวาดนะ
นี้เป็นนั่นแหละอันนั้นคุณยูอ่าปะน้องยุยเอ้ยไม่ใช่ดิแม่อุยแม่อุยชิกุเรอุย
ไม่อุยโลลินะที่เขาเล่นเขาแชร์เขาแซวกันแบบว่าแชร์โลโลอะไรโลลิไอ้ ทุกคนบอกว่าเอ้ยเฮ้ยอยู่ตรงไหนแชร์โลแชร์โลวงเล็บแบบ location มาหน่อยแต่ทุกคนแม่งก็ถ่ายภาพแม่อุยอะไรเงี้ยแบบชิกุเระอุยแล้วก็โลลิมาเนี่ยแชร์โลไงโลลิอะไรเงี้ยนะ
ตัวไปเปล่าวะ อันนี้โซนของ
โอ้ย
AFA เองป่ะ
อันนี้โซน
เหมือนเป็นของ
โซนของ artist แล้วก็โซนสินค้านะก็มีแบบ
อ๋อ
สินค้า official ต่างๆเนี่ยอาฟาเองบอกว่าใช่ป่ะผมเห็นเซกะอยู่เซกะคือตัวละครสาวผมชมพูที่เป็นมาสคอตของงาน AFA นะครับ
โอ้มันเลาะหลัง
อ๋อนี่ไม่ใช่นี่อันนี้ตัวละครอื่นๆด้วยก็มีเหมือนกันน่าจะคล้าๆครับคล้า
บูธ อันนี้สาขามิวสิก
ๆโอ้ยแต่ artwork สไตล์นี้แม่งเจ๋งดีว่ะ โหดีว่ะดีว่ะ แกลเลอรี่แบบ
โอมเดินเร็วแล้วเนี่ยโอม
โอเคเฮ้ยก็คุณอยากเดินช้าคุณก็ไปเดินเองนะ
ไม่ไม่ไม่อย่าเดินช้าอย่าช้าเลยช้ากว่านี้ก็แย่แล้วเอ้ยเดินเร็วดีหมายถึงว่าปกติโอมเขาเดินเป็น
ดิ นะ
เดินไม่ได้เดินตุบปับตุบปับไงวันนี้เดินเร็วเร็ว
อ่าฮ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 ่านะ เออ
มี power
พอเวิร์เมื่อกี้ผ่านตาไปแล้วแวบหนึ่งนะแล้วก็อันนี้
เมื่อกี้วนมาที่เดิมเนี่ยมึงวนเดินไปสี่เหลี่ยม
ไม่มันอันนี้เขาเวิร์ดเขาเลี้ยวมาอีกทางแล้วเลี้ยวมา
อันนี้ Shadow World
อีกทางแล้ว
Shadow World Evolve เออ
แวนการ์ดเห็นแวบๆนะ
อ่า
โอเคนะอืม
ไม่ได้ดู ไอ้ วันการคอสเดย์ไม่ดูแต่ซีซั่น2พูดเห็นก็นึกขึ้นได้
อ๋อเหรอ
ลีด comic ครับผมเป็นใช่ปะไม่ใช่ comic อ๋อนี่ลีดเป็นร้านเขานึกว่า read comic ญี่ปุ่นตกใจ
อืม
มาเปิดบูธถึงที่นี่เลยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนละลีดกันตกใจหมดโอ้
อ๋อ อ๋อ เออไอร้านที่มันเป็นอะไรเนี่ยนี่ที่มันเป็นตุ๊กตาแมวนี่ก็ในญี่ปุ่นก็บางร้านก็เห็นขายอยู่นะแบบชินไซบาชิอะไรเงี้ยก็มีนะ เออ
Spy Family เต็มไปหมดเลยนี่ร้านอะไรเนี่ย อันนี้ Sunlight Shop เออเนี่ยที่มาที่ผมเคยถ่ายที่งานไอ้นั่นไง
โอ้
Thailand Comic Con อ่ะ
โอ้โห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 
เออเนี่ยอันเดียวกันเลยเนี่ย
โอ้โห
แต่ตอนนั้นไม่มี Spy Family นะ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกไคเซนเนี่ยตัวเดียวกันก็ไม่รู้
จูจุสึนี่แบบ นี่นะก็เป็นทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัวดราม่าในช่วงนี้นะ แต่เรียกได้ว่ากระแสก็มาแรงสุดๆแล้วมั้งต่อ สายโชเนนตอนนี้คือเป็น wave อีกเป็น wave ต่อจาก wave ใหญ่ต่อจากดาบพิฆาตอสูรก็ว่าได้มั้งคิดว่านะผมรู้สึกอย่างนั้นนะเออ
อืมใช่ อืม
แต่ส่วนตัวนะผมเรื่องนี้ไม่ใช่ taste ผมเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับดาบพิฆาตอสูรนะผม taste ผมไปทางนั้นมากกว่า
อืม อืม
ถึงผมจะไม่ได้ชอบดาบพิฆาตอสูรมากขนาดนั้นก็เถอะเออนะ
ดูยังไม่ได้ดูซีซั่น3เลยไอหมู่บ้านช่างตีดาบ
เออมันผมก็เฉยๆผมว่ามันเหมือนมันมาขั้นเวลามากกว่า
แต่ซีซั่นนี้ดูเละเทะเลยผมอ่ะซีซั่นนี้ดูเยอะมาก
เออ เออ เนี่ย
Spy Fam ก็ดูยังเสียวเลยได้ดูโค้ดไวไหมภาค movie
อืม
น่าจะได้ดูนะไม่น่ารอดนะไทยนะ
นี่บูธอะไร
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
จังหวัดอิบารากินะ
โอ้นี่มาท่องเที่ยว
เซซีเจแคล
จังหวัดมาเปิดเอง เอง
กับจังหวัดอิบารากิ
น่าจะเป็นชื่อศิลปิน
เจแคลเอ็กอิบารากิน่าจะนักวาดปะ
เออใช่ใช่นักวาดอืม
เออ โอ้ยมีมิกุด้วยอ๋ออิบารากิมันนั่นอยู่แล้วมิกุซากุระมิกุก็มีไปตรงนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
คือในโซนภูมิภาคโทโฮคุอ่ะมีซากุระมิกุจะไปตีตลาดตรงนั้นเยอะเพราะว่า area ซากุระแถวนั้นน่ะสวย
นี่อะไรเนี่ยโอ้ยูกิโอ
โคตรสวย ยูกิโอใช่ไหมมาเป็นจอเลยนะ
Duel Master ใช่ไหมไอ้มือถือใช่ไหมกับเกมเบราว์เซอร์
น่าจะใช่มั้งเออ
เล่นได้หมดเลยโอ้โห
เนี่ย เออดูมอนสเตอร์นี่ยูกิโอนี่แบบว่าผมเล่นถึงแค่
ไอ้หนุ่มเมด
gen ที่มันเข้ามาเป็น GX อะที่มันแบบเออฟิวชั่นเยอะๆแค่นั้นอะแล้วผมก็ไม่ได้ตามต่อแล้ว เออคือหลังๆพอมันออกการ์ดแบบรุ่นใหม่ๆขึ้นมาก็เพื่อแบบเออคนเล่นใหม่ๆก็เข้าถึงได้นะแต่ผู้เล่นเก่าคือไม่ get ละ
ตามัง มาแล้วเกนชินเกนชินเกนชิน
มาเกนชิน
อยู่ทางซ้ายบอลเอ้ยไม่ใช่ไอโอมไปทางซ้ายเลยเดี๋ยวโอ้คนเพียบเลย
มาโฮย เนี่ย เออตัวนี้แม่งเออคนแม่งหนาจริงๆด้วย
โตบุกิยะอยู่ตรงข้ามโฮโยเวิร์ดไอ้เหี้ย
โอโตปะทะโฮโยเวิร์ด
คนประชากรหนานะ
โหนี่เมื่อกี้ว่าเออโซนเมื่อกี้ก็นึกว่าคนโล่งๆนะแต่โหพอมาเกนชินแล้วแบบคนแม่ง
นี่ของไทย
หนักเลยเออ
ดูฮองไคก่อนฮองไคผมไม่เคยเล่นเลยนะ Dirt Impact เนี่ย
อืม จริงๆบางทีผมแอบแยกไม่ค่อยออกเหมือนกันนะเวลาเห็นภาพ illust จากเกมเหล่านี้แบบ
ใช่
มันก็ดูคล้ายๆกันเนอะอะไรเงี้ย
พอนั่นพอจำได้จำผมจำเคนชินได้
ไอ้นี่ไอ้น้องตัวนั้นน่ะน้องตัวที่อยู่กับรถไฟอ่ะของสตาร์เรลป่ะเออ
อะฮะ ใช่อันนี้ฮองไคตาเลย
น่ารัก เออ น้องแม่งบางทีเห็นแล้วก็แบบว่าเออเคโมก็ดีนะอะไรเงี้ย
<chuckles>
<laughs> เออ
เดินดุกดิกดุกดิกดุกดิกเดินยากหน่อยนะครับวันนี้คนเยอะ โอมก็ถ่ายตามติด
เจนชินมาเป็นเก้าอี้เลยนี่หว่าเนี่ย
ทีนี้โอมจะเลี้ยวไปอันนี้เป็น เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
โอ
เก้าอี้บัลลังก์
้
เขาจ้างมีคอสเพลย์ประจำบูธ
นะ
โอ้โหแล้ว <chuckles> ซื้ออยู่เนี่ยหรืออะไรเนี่ยนี่คือซื้อกิจกรรมเหรอ
ไม่รู้เหมือนต่อคิวอะไรบางอย่างอยู่นะ
อืม
หรือบางทีนะไอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะบางทีมันอาจจะแบบเหมือนบูธเกมมือถือหลายๆที่อะประมาณว่าถ้าคุณมี
อืม
account เกมนี้ login อยู่เงี้ยมาเปิดแล้วก็รับมาเปิดหน้าจอให้เขาดูแล้วก็รับของได้เออ
อ๋อทำกิจกรรม โอโยเอิร์ธเป็นเจ้าแห่งกิจกรรมลืม
เกมอื่นก็มีเกมอื่นแบบในอีเวนต์ญี่ปุ่นเนี่ยผมก็เคยเจออยู่บ่อยๆนะ
แน่นอนอยู่เกมเดียวทองไคสตาร์เรลอยู่นี่
นะ ก็
ด้านหนึ่งคือ บอลโอไม่ไปอีกด้านหนึ่งนะอันนี้จูซึไคเซ็นป่ะ
นี่อะไร ไม่ใช่เหมือนค่ายอนิเมะ
ไม่ใช่ อ๋อ ผิด
มีอะไรบ้างมีอันนี้แหละรวมๆบ้างหลายๆเรื่องนะ
ข้ามไปเลยเออ
สวัสดีคุณภพทองสวัสดีครับนะเออ
มิวนี่มาแล้วมิวเอเชีย
โห
ตรงนี้มันต้องเป็นมิว
นายทุนนายทุน
สิงคโปร์มิวฮ่องกงเออ
มิวส์นี่ เมื่อก่อนคนไม่รู้จักนะแต่แบบว่าพอเขามาตีตลาดเองในไทยนี่คือแบบเป็นที่รู้จักกันทั่วเป็นทั่วเลย
อืม พอควรแล้วเออเดี๋ยวเขาเปลี่ยนนั่นแล้วไงเมื่อมัวไปนั่งขายคนอื่นไปขายแผ่นมันก็ไม่ได้แล้วใช่ปะ
แต่บอกเลยนะ เออแต่บอกเลยนะมิวส์นี่คือแบบว่าเขาจับตามองประเทศไทยมานะครับตั้งแต่
เปลี่ยนยุคแล้ว
อะไรวะ ตั้งแต่ Sword Art Online ยังไม่ฉายผมกล้าพูดอย่างนี้ มิวส์เนี่ยจับตามองประเทศไทยมาตั้งแต่ Sword Art Online ยังไม่ฉายแล้ว แล้วคุณนึกภาพดูแล้วกันว่าเขาง้างที่จะตีตลาดไทยมานานแค่ไหนเขาเก็บข้อมูลพวกคุณไว้มากมายแค่ไหน
เฮ้ยบาง <laughs>
นั่นแหละไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆเขามาปุ๊บแล้วเขาเดาใจทุกคนออกนะเว้ยเขา ทุกอย่างแม่งถูกวางแผนไว้แล้วอ่ะกับการมาเยือนประเทศไทยของมิวส์เนี่ยนะนี่มัปปะมาแล้วมัปปะ Official
<chuckles> ใครอยากด่า <laughs>
สารเขา
ใครอยากถามอะไรถามได้ <chuckles>
นะ เนี่ยว่ามีไททันแน่นอนอยู่แล้วตัวชูโรงนะ
เดี๋ยวนะ ผมซื้อชิ้นนี้แล้วจะไปถึง Animator กี่บาทครับยังไง <laughs> จะโดนรองเท้าปาใส่เลย <chuckles>
อ่า เออ นะ ประมาณนั้น คือมิวส์เมื่อก่อนนะคุณมิวสกิบอกวางแผนมา10 ปีครับคือมิวส์เมื่อก่อนเขาก็ผ่านทาง เขาก็รู้จักกับตลาดไทยผ่านทางเอเย่นค่ายการ์ตูนในไทยนั่นแหละคุณเออ จนเหมือนว่าแบบ พอเขาพร้อมแล้วที่จะลุยเองก็มาประมาณนั้น
มันต้องมันไม่ใช่พร้อมโดนบังคับ <chuckles> สถานการณ์บังคับด้วย
ก็หลายๆอย่างหลายๆอย่างคือเขามิวส์เนี่ยคือเขาถือเป็น
เออ
เอเจนซี่ผู้ถือสิทธิ์ในโซนเอเชียด้วยไงถูกป่ะ เขาก็มี potential ที่จะทำแบบนี้ได้
Chain Soldier เป็นการ์ตูนเหรอเป็นอนิเมะ
ผมไม่รู้ว่ะขอโทษ
เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
นะ
แต่เห็นนะอ่ะเห็นอาเนียเห็นรอยฟอกเจอร์นี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วเพราะมิวใช่ไหม
ดีว่ะ มิวนะ มิวอันนี้มิวแบบ มิวนี่คือ
Sword Art Online
สุดยอดนายทุนนะ
เกิดใหม่เป็นสลามเออว่าเรื่องใหญ่ๆเหมือนกันนะหลายเรื่องอยู่กับเขาหมดเลย
ประมาณนั้นเนี่ยดูดิ เมื่อก่อนค่ายเมไทยซื้อ LT จากมิวส์มาสินะครับ
อืม
เรียกว่าไงดี กึ่งหนึ่งมาจากมิวส์นะครับประมาณนั้นนี่จบคลิปแรกแล้วนี่หว่าอ่ะต่อคลิป2เลย
มันจะมีใช่ป่ะถ้าเกิดดูค่ายใน YouTube ก็ได้มั้งมันมีใช่ป่ะมันมี มิวมันมีอนิวันใช่ป่ะอนิวันก็อีกมันของอีกเจ้าหนึ่ง
อันนี้วันเหมือนมาทีหลังนะครับมีอะไรอะAI
อืม
Media Link Mighty Media อะไรเงี้ยอาจจะประมาณนี้
มีเดียลิงที่ญี่ปุ่นเองเลยป่ะ
ไม่มี Media Link
ไม่ใช่ป่ะ
ก็จีน <laughs> จีนไต้หวันประมาณนั้นเนี่ย
อ๋อมีเดียลิงใช่ป่ะ ฟรี
โอ้ยฟรีเลนฟรีเลนมาแบบ
นะครับ เรนฟรีเลนผมไม่
ป้ายใหญ่มาก
โดน โดนบอลถามว่าทำไมใช่เรียกฟรีเอเลน
ไม่อันนี้แค่ถามเว้ย
คือผม เปล่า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 ไม่ได้ว่าอะไรก็คือว่าทำไมเรียกฟรีเอเลนก็บอกว่าดูอ่านผม
ภาษาอังกฤษเนี่ย
อ่านแต่อังกฤษ <chuckles> คุยก็คุยแต่ community อังกฤษเวลาคุยกันผมก็ฟรีเอเลนฟรีเอเลนจนติดปาก
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ เออ
เหมือนในนั่นน่ะเหมื
จนในหัวไปเอง
อนไอ้เมใจอ่ะ
เหมือนเคียร่าเหมือนเคียร่าคีร่า
เคียระ นะใช่ป่ะหรือเม
แรกๆจำได้โอ้ขนาดเราเรียกเคียร่ายังมีบอกว่าไม่ใช่เคียร่าที่เป็นฝรั่งเรา ฟังญี่ปุ่น <chuckles>
หรือไอ้เนี่ยน่ะเมใจก็เห็นนะญี่ปุ่นก็ออกเสียงมากิแต่คนไทยทั้งเกือบทั้งประเทศแม่งอ่านเมใจก็อย่างนั้นแหละคุณมันแบบ
มากิ
เอาว่าเข้าใจตรงกันว่าสื่อถึงอะไรอยู่ก็เคลียร์แล้วคุณ ผมว่าวัยรุ่นอาจจะซีเรียสเว้ยเมื่อก่อนตอนผมแบบวัย21แต่ผมก็เป็นอย่างนั้นเว้ยแต่ตอนนี้นะพอมาวัยเลข3แล้วแบบเรียกอะไรเรียกไปเถอะ ชีวิตมีอะไรยุ่งเยอะกว่าเรื่องนั้นเอาตรงๆเนี่ยมีเดลิงก์มาละ
เห็นไหม คน NPS เนี่ยเห็นไหมบอกว่าได้ยินชื่อ Sword Art แล้วไม่ชินเออบอก Sword Art ไม่ชินต้องในหัวเป็น Sword Art นั่นแหละ
สวอตอาร์ตนะแล้ว
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก็ใช่นะ คุณสุพนัทบอกเมใจสยามแปลได้ไม่เอานานะ
<laughs>
คุณ
ก็มีช่วงนี้เต็มไปหมดเลยนะทั้งฝั่งทั้งรักพิมพ์ทั้งสยามมาขึ้นหน้า Facebook บ่อย
<laughs> เอานะผมว่ามันก็ไม่โอ้ยมันจะมาเป็น wave ไปอันนี้มันเป็น wave ที่แบบว่านักแปลรุ่นใหม่ๆ staff ทำงานรุ่นใหม่ๆมาเงี้ย
อันนี้จีนใช่ป่ะนี่อนิเมะจีนใช่ไหม
จีนนะไอ้
เออ
ผมไม่แน่ใจเรื่องอะไร
อันนี้สวรรค์ประทานพรป่ะ
โอ้ พี่จินรู้เยอะกว่าผมละอันเนี้ยนะเฮ้ยมีหงสาด้วยเว้ยหวอเฟิงเหลียวหยวนเนี่ยตัวที่อักษรตัวแรกเป็นไฟเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นกองเลือดเนี่ย
เออ เออ
อันเนี้ยหงสาจอมราชัน หงสาจอมราชันเป็นอนิเมะด้วยนะ
พูดถึงฟรีเคยตอนที่ frieren ฉายตอนหนึ่งตอนสองบอกว่าบอลขอทำภาษาเยอรมันมาแล้วครับ ยังไม่มีสล็อตว่างให้ทำไว้ก่อน <chuckles>
นะเออ อุ้ยจูจุสึมา
สัปดาห์หน้าก็เต็มเลยนะเนี่ย
อันนี้เป็นบอลลูนป่ะ
เฮ้ยเราก็เก่งขึ้นเยอะเออ
จูจุสึอันนี้น่าจะเป็นลม
จากเมื่อก่อนเราตอนปีแรกๆเราคิดเรื่องที่จะคุยนี่1วันก่อนคุยเดี๋ยวนี้นี่เรามีเป็นสัปดาห์
นะก็จินตนาการกันล่วงหน้าอะไรเนี่ยโอ้ยคันชิโร
<chuckles> คิดถึงเนาะ เออเราจินตนาการกัน
ก็มาใหญ่โตเหมือนกันดูดิ
โอ้ยเขานั่นตีตลาดกันอยู่โอ้ยคาชิโร่ใหญ่นะใหญ่โอ้ยตีตลาดใหญ่เขาอยู่อินเดียคุณ
แต่คันชิโร่เนี่ยผม จะ โอ้
เออนี่ตีกำลังทำศึกอยู่กับ Netflix อินเดีย
เออ
สนุกมากสนุกมากไปถ้าเกิดมีหลังจากเสร็จศึกสงครามแล้วถ้ามันสนุกมากๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าใครชนะใครแพ้
พอยคือคันชิโร่เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้มีประสบการณ์ร่วมเท่าไหร่เพราะว่ามันบล็อกเน็ตญี่ปุ่นเว้ย
ใช่
แค่นั้นเลยผมเข้าเว็บคันชิโร่ไม่ได้จากญี่ปุ่น
ไทยไม่บล็อกแต่ว่าหลายเรื่องดูจาก Crunchyroll ไม่ได้
แล้วก็นะ
เพราะบางเรื่องแม่งสิทธิ์อยู่ไทยสิทธิ์อยู่แถวๆนี้แหละไต้หวันจีน
เออจะว่าไปเมื่อครู่นี้มีแชทถามอันหนึ่งมาเดี๋ยวผมอยากเล่าไปนิดนึงเนี่ยนะ
อืมอืม
ที่ใครสักคนหนึ่งถามว่าแบบ ทำไมยุคนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณทิปเปิลเคซี่แคททำไมเกมออนไลน์ทำไมต้องล็อกโซนครับในเมื่ออินเทอร์เน็ตมันไม่มีพรมแดนใครๆก็ควร access เข้ามาเล่นได้แล้วคนพร้อมจะจ่ายตังค์เข้าไปเล่นก็เป็นผลดีกับบริษัท อ้าวนี่มันเมฟบูนี่ว่ะ
อืม
เมื่อกี้มีบูนี่ไอ้บูมันมาโผล่มานี่ว่ะเอออ่ะผมตอบคุณเมื่อกี้ก่อนนะว่าทำไมล็อกโซนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม
ประเด็นคือจ่ายตังค์แล้วมันจะเข้าตังค์มันจะเข้าตรงนั้นยังไง ถูกป่ะ คือการจ่ายตังค์เอางี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการจ่ายตังค์ข้ามประเทศแม่งไม่ง่ายนะเว้ยการรับเงินจากข้ามประเทศเนี่ยโอ้ยขั้นตอนมันมีอยู่เยอะ หรืออย่างแบบ มันต้องมีตัวกลางที่ได้ผลประโยชน์อะอย่างเช่นแบบบริษัทบัตรเครดิต หรืออย่างแบบ PayPal เงี้ยมันคือเหมือนกับว่าการเงินข้ามประเทศมันมีข้อจำกัดครับดังนั้นเนี่ย การที่ว่าเกมมือถือล็อกโซนเนี่ยมันเพราะว่าเขาเคลียร์การรับตังค์จากภูมิภาคนั้นๆได้หรือยังมากกว่า ซึ่งมันมีการออกเขาเรียกว่าการ oversea แบบนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าค่ายผู้ผลิตนั้นหรือนายทุนของเกมออนไลน์นั้นๆน่ะเขาพร้อมที่จะไปแบบ ไปดิวมากๆไหมคือถ้าเป็นค่ายเล็กๆคนไม่พอไปดิวไม่มี connection หรือแบบมันไม่มีศักยภาพที่จะไปดิวในระดับใหญ่ๆได้มันก็ไปยากประมาณนั้นครับเออ
หรือบางทีก็เป็นที่ เจ้าของเกมไม่พร้อมเองด้วย
ใช่ใช่ก็คือเจ้าของเกมอาจจะไม่พร้อมนะเอาง่ายๆคุณนึกภาพดูอย่างตอนนี้แบบ นักวาดในไทยอ่ะเห็นป่ะเอาแค่จะแบบจะรับตังค์จากผ่าน PayPal หรือรับตังค์จากต่างชาติยังยากมากเลยถูกป่ะเออ ดังนั้นคือเคสแบบนี้บริษัทอาจจะง่ายขึ้นแต่ว่ามันก็ใช่ว่าจะไม่เจอปัญหาก็ลักษณะคล้ายๆกันครับ อันนี้บูธ creator แล้วนี่เป็นคอสเพลเยอร์นะ
นั่นอย่าง Octopath Traveler ไปไปมาๆรู้สึกจะเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะ
เพราะ อ่า อ๋อ
ไม่ใช่ Square Enix ที่จะมาเปิด SEA เป็นบริษัทเขาซื้อมาอีกที
ใช่ใช่แล้วก็ด้วยความที่ว่าพอบริษัท ค่ายผู้ผลิตนั้นไม่มีในประเทศอื่นๆเนี่ย
NetEase บริษัทจีนซื้อมาจำได้ละเออ
อ่ะ
ใช่ป่ะ NetEase จีนนี่
น่าจะใช่น่าจะใช่
อืมอืมอืม
เออเน็ตอีสนี่จีนอยู่แล้วนะ
อืมอืมอืม
สมาอุ้ยนั่นมี stage เล็กๆอยู่ในนั่นด้วย
ไอ้ มี เตอร์ใช่เออ <laughs> เราก็ลืมพูดนะกระป๋องสีแดงขวัญใจท่านชาย
อ๋อเทงกะก็มันไม่มีความเห็นอะไรมากมายนะเออใครใครใช้ก็ใช้ไปฮะ เออ เออโอเคนะสำหรับงาน AFA ก็ประมาณนี้ที่คุณโอมถ่ายมาประมาณ16นาทีนะครับก็ขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับบรรยากาศในงานเนาะก็
เยอะเยอะคนเยอะมากถ้าเกิดดูภาพหน้างานนี่โอ้โห
โอเคเลย
คนเป็นมดเลยอ่ะ
เนาะใช่ใช่คือ ก็ถือว่าดีนะเป็นการกลับมาที่ดีของงานนี้นะก็ยินดีด้วยที่เขาจะ return ได้กลับมาเป็นพระเจ้าวงการแห่ง Southeast Asia ได้ครั้งหนึ่งนะก็เอาใจช่วยนะครับส่วนใครที่มีโอกาสได้ไปสุดสัปดาห์นี้ก็ลองดูนะ พูดเหมือนแม่งไปง่ายๆนะแต่ว่าเพื่อนผมบน Facebook แม่งไปกันเยอะมากอ่ะก็ <laughs> ดูท่าทางจะไปง่ายจริงๆนะ